ว่า วันนี้ข้างนอกสดใสจังใช่ไหมเปา
ใช่เลย
เปาไม่หิวแล้วเหรอ
เลยไม่หิวอ่ะเพื่อน
เอาไปแอปเปิลเพราะว่านายชอบกินแอปเปิลแล้วก็ฟักทองแล้วก็ไอไม่รู้อะ
อ่านั่นมันไม่ใช่ฟักทองแตงโม
นะ อ้าวทำไมแอปเปิลมันเป็นทางนั้นอ่ะ
กินแอปเปิลไปยำกินไป
ยำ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 อะไร
กินดีๆได้ไหมเอาเนี่ยเออดีมากพี่ตุ้ยกำลังทำอะไรพี่ตุ้ยซ่อมอีจรวดเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
จริงเหรอ
แต่อย่าคิดจะเปิดมันดิขาด อย่าดูก่อนเช็คก่อนว่าเราเปิดยังโอเคเปิดแล้ว
โอเค เปิดพัดลมแล้วใช่ไหม
เปิดแล้วเดี๋ยว
พี่ตุ้ยพี่ตุ้ยปิดพัดลมหน่อยเพื่อประหยัดไฟฟ้า
เดี๋ยว
ปิดพัดลมเป็นไหมเนี่ย
ไปแล้ว
พี่ตุ้ยปิดอะไรอันนี้พี่ตุ้ยเปิดอะไรอยู่อ่ะ
อ๋อมันเป็นเครื่องแบบ เวลาพอจูนมาพอมันถูกสเกมมันก็จะเดินป้อมปืนพี่ยิงเป็นการป้องกันโจร
อ๋ออันนั้นเอาออกไปข้างนอกดีกว่าเดดูดูดู
อย่า
เดดูดูวู้ปืนเก็บปืนเงียบ เดดูดูดู อย่าเปิดชีวิตนะ
ไม่เปิด
เด ดูดีดาดาโอ้แตงโม
อ๋อพี่จอยพี่จอยไปก่อนนะ
แตงโม ฮะ
ก้าวข้างนอกก็มีซอมบี้อยู่ด้วย
ไม่เชื่อ
ลำเดินไปดี
แตงโมเยอะ
เจออะไรแล้วกากอ่ะ
คิดอีกทีขอกลับบ้านดีกว่าปีดปีด
ทำไมก้าว
ปีดปีดเจอซอมบี้อ้า
เปิดป้อมปืนสารพัดประโยชน์
ก็เปิดเองดิ
พัดลมด้วย ไอ้ยาป้อมปืน
เปิดปินไหมเนี่ย
ปั๊ม
เปิดแล้วเข้า
ปืน ป้อมปืนแบบโปรโมชั่น โอเค
สวัสดีครับเจอผมอีกแล้ววันนี้ผมจะมาทำโฆษณาวันนี้โฆษณาวันนี้ก็คือมาตกปลาสอนวิธีตกปลาครับขั้นแรกคุณก็เอาเพื่อนของคุณมาคนหนึ่ง
ทำเป็น
แล้วก็เอาเอาอันนี้มา เอ๊ะก็รอ ก็รอให้มีตัวอะไรมากิน
ไอ้แกแกจะพาฉันมาเป็นเหยื่อตกปลาได้ยังไง
นายเจออะไรไหม
อ่า
อู้เออ ก็เท่านั้นแค่นี้จบเออ พี่ตุ้ยเปิดเปิดเปิดโอ้ดูพี่ตุ้ยดูนั่นดิ
เปิด เปิดแล้ว เปิดแล้วเพราะปืนพี่ต้อง ใครล็อกประตูยังอ่ะ
ไปแล้วโอ้ ดีมากทำมีตัวมันจะวิ่งเร็วด้วย
บอกอะ อ๋อมันน่าจะแบบเกะกะ
เย้
วิว่ามันต้องไม่หมดด้านนี้แน่ สามตัว
ไม่ซอมบี้มันต้อง
เฮ้ยมันบินได้เฮ้ย
ซอมบี้มันต้องอยู่กับที่
เฮ้ยนั่นเป็นบอสเหรอ ว้าวโอ้ยตัวหนักเกินว้าว เออน้องปาควรทำยังไงดี
มาดูป้อมปืนกัน
ถ้าจะไปรอบมันเองแค่จะเสี่ยงชีวิต
เออบอสเป็นอะไรไหมเนี่ย
หยุด อ๋อมันน่าจะแบบขัดขัดข้องทาง มันไม่ต้องพี่อะ
เดิน
ไม่ต้องสนใจหรอก
โอ้ยมันมาแล้ว
ไปเลยเจ้าบอสเพน
ว้าว
เออมันทำอะไรอ่ะ
ว้าวว้าว
ไม่ใช่เรา
ว้าว
ว้าวว้าว เย้ด้วย
ไม่กู ปิดพัดลมแป๊บเปลืองไฟ เอ๊ะ ฉันลืมได้ไงว่าฉันมีจรวด
อย่านะอย่านะ อย่าให้แค่ตู้เย่แล้วนะ
พูดเลย
ได้เวลาเปิด
ตู้
ไอ้จรวดสิ
ว้าวว้าว ว้าวไม่ไปเลยเว้ยไปอยู่แล้ว
ได้เวลาพังตัว
ว้าวฮ่าฮ่าเดิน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 
เย่โชคดีฉันไม่ได้ปิดพัดลม
โดยก็ฉันได้เอ๊ะตาย
ประเทศใต้กินอะไรไปแสงลำไรเลย
จรวดตือ อู้พัดลมเลยได้ ก้าวปิดก่อนปิดเครื่องยิงก่อน
ฉันตายแล้ว
แย่
เหลือเปล่าคนรอ
ถ้า ถ้าถ้าลงทางใต้อยู่ก็ดี
แต่พวกเราเป็นวิญญาณแล้วนะ อ่ะเปาตายอีกแล้วเรามีวิญญาณสามคนเราฆ่าสิงถอดศพได้ไหมเนี่ยเราลอยได้เราถือศพผู้ดีกันเองดีกว่าผมถือศพพี่ตุ้ยอยู่
ไปไปฆ่าตัวตายฆ่าตัวตาย
ผมถือศพพี่ตุ้ยอยู่ผมถือว่าผม ถือศพพี่ตุ้ยอยู่
ฆ่าตัวตาย
ผมถือศพผมถือศพพี่ตุ้ยแล้วก็ตามไปเนี่ย
แล้วแล้วก็ฆ่าก้าวต่อ
ไม่อยากถือศพผม
แล้วก็ก้าวฆ่าเราก่อน